เชี่ยร้อน สวัสดีวัยรุ่น เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 ถัดไปหนึ่งคันตามคิว คันนี้ 883 มาจูนกล่อง fuelpak 3 กล่องพร้อมจูนสูตรผม CHIN SHOP แล้วก็คันนี้ท่อเดิมผ่า แล้วก็ใส่ cat ลดเสียง เขาก็จะให้เราถอด cat ลดเสียงออก แล้วผมก็จะทำการจูน จูนเสร็จแล้วจะเป็นจังได เดี๋ยวมาลุ้นกันนะวัยรุ่น ตอนนี้น้ำมันจ่ายเฟี้ยวมาก หน้าหลังแทบจะเท่ากันเลย รอบอยู่ที่ 800 800 900 ไฟชาร์จเดินเบาอยู่ที่ 13.6 อุณหภูมิเครื่องตอนนี้อยู่ 108 องศา โอ้น้ำมันเนี่ย เดี๋ยวมาดูไฟ องศาไฟ เท่ากันทั้งสองหัวเลย 8 90 8 90 อยู่ประมาณนี้ เอามาดู O2 sensor ค่า O2 ค่า O2 ก็ไม่หนีกันเลยแทบเท่ากันเลยสามอย่างทุกสามอย่างนี้ balance นี่ทุกอย่างจบเดินเบารอๆนี่ไฟชาร์จ 13.6 17 นี่ ให้หมดทุกเกียร์ขาไปอย่าลองเลยเกียร์หนึ่งพี่ลากไปเลยปั๊บได้เท่าไหร่มันตัดมันมีอะไรไหม
ช่างเป็นคนที่ไหนกรุงเทพ
เกียร์ เกียร์สอง
เป็นคนกรุงเทพ
มีห้อย
กรุงเทพครับ
มีอะไรไหมพอกลับเกียร์เสร็จปุ๊บพี่กระแทกคันเร่งส่งเลยมีวอดวูบรอกระตุกอะไรไหมถ้าไม่มีก็ตัดไปเลย1 2 3 4 5ยกคันเร่งดูว่า มีตด มีวูบไหม เพราะถ้าไม่มีคือขาไปอะพี่ลองอัดเต็มที่เลยพี่จะขี่เร็วไม่เร็วไม่รู้แต่พี่ต้องลองเพื่อที่จะรู้ว่า จูนไปแล้ว รถพี่วิ่งได้เท่าไหร่พอขากลับพี่ก็วิ่งตามแบบฉบับของพี่ ว่าพี่วิ่งปกติเนี่ยมันเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นแล้วตอนนี้วิ่งปกติแล้วมันดีขึ้นแย่ลงอะไรยังไงกลับมาถ้ามันมีอะไรก็จะได้ จับตัวแก้ถูก
เอาแค่ไปลองรถ
ลองด้วยความปลอดภัยนะพี่ อย่าบิดติดมือเกินไป
เปิด
ก็พยายามลองให้หมดจะได้รู้
ในรถดังดีกับตอนนี้มันทำมาวะ ดังแน่นดีแล้วดังไปค้ำด้วยดังแบบไงก็ไม่รู้มัน
ขี่ว่าแต่เขาขี่ไม่ได้เพราะมันดันไม่ขึ้น ก่อนหน้านี้
โอ้ยน้อยไปมาทำไมมาเร็วจัง
จูนแล้ว พี่ไปลองเป็นไงบ้าง
ก็
ดีขึ้นยังไงของเดิมก่อนที่จะจูนเป็นยังไงแล้วพี่จูนไปแล้วพี่ไปลองเองเป็นไง
เท่าที่ลองก็คือ เกียร์สามอ่ะไอ้เข้าถึงเกียร์สามนะวิ่งได้120มันรู้สึกว่ายังสบายๆยังแบบไม่ดันไม่ตกอะไรเงี้ย ก็เกียร์ห้าที่ลองสุดก็คือลองได้แค่140เมื่อกี้แต่ยังเหลือเยอะแหละ ก่อนหน้านี้ก็คือ
140เนี่ยนานไหม
มาถึงยังไงนะไอ
ระยะเวลาที่มันขึ้นถึง140นานไหม
โอ้สัก3 วิ 5 วิ
โอ้ย
ก็กระชากออกมันก็เปิ้ลมันก็ขึ้นเลย
เกียร์หนึ่งออกตัวไปพี่ลองแล้วตัดไหม
ไม่ตัด
สับเกียร์ห้อยไหม
ห้อยนะไม่ถึงไงนะห้อย
ก็คือเวลาเมื่อสับเกียร์ไปปุ๊บพอสับเกียร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ย ห้อยไหม
มันก็ต่อเลย
สับเกียร์ไม่ห้อยแล้วเวลากระแทกคันเร่งส่ง มีวอดวูบ
ใช่
รอมีไหม
ไม่รอ
ใส่ต่อ
ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ก็คือถ้าเราขยับคันเร่งปุ๊บมันก็
ต่อเลย
พุ่งเลย
ยกคันเร่งมีตดมีตะอึก
ดีขึ้นประมาณสัก
คิดว่าดีขึ้น
จาก 60ก็มาเป็น90อ่ะประมาณนั้นคิดว่าน่านะ
คิดว่ามัน
ไม่ยังไม่มั่นใจเพราะเราไม่เคยลองได้เยอะขนาดนั้น
พี่ต้องไปลองขี่ไกลๆขี่แบบยาวๆดูแล้วจะรู้ว่า
เออใช่มัน
เส้นสุพรรณรถไม่มี
มันต่างจากของเดิม
ขี่ใกล้ไงก็เลยยังไม่เราต้องยาวๆมันสั้น
ใช่เพราะตรงเนี้ยถึงมันจะโล่งแต่มันก็ไม่พอหรอกสั้น
มันไม่มันพอขึ้นถึง140มันสุดทาง
เดี๋ยวไม่ต้องโล่งมากหรอก
ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ขึ้นไปดีกว่าเพราะเดินเบาเวลาขับช้าๆมันก็มันนิ่มไงไม่กระตุกไม่กระชากอะไรเงี้ยไม่สะดุด
แล้วเวลาวิ่งเกียร์สูงรอบต่ำพี่ได้ลองไหม
ไม่ได้ลองไม่ได้ลอง
ไม่ได้ลอง
อ๋อไม่ได้ลองอ่ะ
ขี่พี่ลองทั้งหมดกับของกับขี่ปกติเรียบร้อย
ไม่ ใช่เอาอย่างเอาที่ว่า รอบต่ำแล้ว เกียร์สูงนะก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าอย่างเราวิ่งไปเกียร์ห้าใช่ป่ะแล้วเรา
ไหลยาวๆไป
ไหลยาวแล้วเราบิดต่อมันก็ไม่
พอพี่กระแทกคันเร่งส่งปุ๊บมันก็ไปต่อเลยไม่ต้องเชนเกียร์
มันก็ไปต่อได้ใช่ไม่สั่นไม่กระชากไม่เรียกอะไรไม่เคกใช่ไหม
โอเค ใช่
ถ้าเรียกมันไม่เคก
ถ้าของเดิมอ่ะคือถ้าพี่วิ่งเกียร์5 100 120พอกระแทกคันเร่งส่งอ่ะมันจะ
มันเคก มันก็
รอนิดนึงวูบนิดนึง
ใช่
อันนี้มีอะไรต้อง
ก็น่าจะ
แก้ไหม
ไม่นะเราไปวิ่งยาวๆดูก่อน
คิดว่าจบไหมเนี่ย
สักรอบหนึ่งนะที่ว่าจบนะเพราะว่าส่วนตัวมันจบอะเพราะว่าเราวิ่ง120มันก็ หมดแหละใจหมด
เอาไว้ไปอัดตอนไปสุพรรณอะลงทางตรงๆนะ
พี่เปิดแซงคันนี้ด้วยเนี่ย
นะ
เส้นเนี้ยพอก่อนเข้าสุพรรณมันต้องออกไปทางขวาที่จะไปอ่างทองมีเส้นเหมือนตรงหมดเลย
ไปวิ่งยาวๆเลยแล้วก็ค่อยมารีวิวทีนึง
ติดรถได้เลย
เราต้องยาวตรงนี้
แล้วได้ 100%ตอนนี้ได้ 90
ดูว่าเกียร์ห้ายาวเลยนะ
ถูกไหม
ลงทุนเสียกระเป๋าพันหนึ่งโน่นบนหัวเลยมอง เออมอเตอร์เวย์เลย
ตอนนี้90ก็ยาวๆวิ่งยาวๆแล้วก็จะได้เต็มร้อยทีเนี้ยมารีวิวที่อีกครั้งหนึ่งให้เรียบร้อยทุกอย่าง
โอ้ย 120ก็ยอมแล้ว
น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละลองขนาดนี้
อันนี้เราถ้าเราจะโหลดแอปเราอดโหลดยังไงนะ
พี่โหลดไว้ยัง
ยังไม่ได้โหลดเลยยังไม่ทำ
พี่โหลดแอปรอเลยโหลดเลยเข้าแอปโหลดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่า
แอปอะไรวะ
จูนเสร็จแล้วกล่องตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่เสร็จแล้วเก็บ ตั้งโชว์ไม่ใช่ ดูแบตเตอรี่ดูค่าอุณหภูมิเครื่องดูหัวฉีดดูอะไรได้หมด